กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งเนาะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็อยู่คนเดียวเหงาๆอ่ะ เมื่อคืนรู้สึก มีอาการ อยากจะกินอะไรแต่ก็กินไม่ลงอ่ะมีอาการอยากจะอ้วกแล้วก็เวียนหัวไม่รู้ติดโควิดหรือเปล่านะผมอ่ะ แต่ก็จะพยายามสู้ๆทุกคนก็เหมือนกันนะครับ มาชิมเลยครับได้โจ๊กหมูมา ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่ปรุงแหละเอาตามนี้เลยของเซเว่น ดีนะก็มีกิ่งให้ด้วย ผสมกิ่งมาแล้วนะ จะลองกินทุกอย่างของเซเว่นให้หมดเลย แล้วจะมารีวิวให้ดู อาหารแต่ละชิ้นเป็นยังไงบ้าง หมูเป็นก้อนมีความนุ่มแล้วก็ มีความเด้งอยู่ในตัว เคี้ยวไปนี่รสชาติพริกไทยนี่แตกในปากเลย ข้าวนี่ก็นิ่มพอดีไม่ได้เป็นเม็ด ที่แข็งมาก พอลิ้นแตะนี่เหมือนเอาลิ้นบี้ได้เลยอ่ะ โจ๊กหมูร้อนๆ เผื่ออาการจะดีขึ้น ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ถ้าได้ไปเที่ยวก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ หรือส่งภาพมาบอกผมด้วย ผมว่าอยากไปนะ แต่ติดด้วยเหตุการณ์หลายอย่าง จึงทำให้ต้องอยู่กับที่ เห็นคนอื่นเขาลงรูป เที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็อยากกลับเหมือนกันนะ ทำงานได้ นะเส้นทางชีวิตของแต่ละคนมันต่างกัน ไม่รู้จะสู้ได้ถึงกี่เดือนนะผม บางวันก็เหนื่อยจนแทบจะร้อง แต่ก็บอกตัวเองว่ามึงต้องไหว ต้องสู้ให้ได้ต้องสู้สุดใจเท่าที่มึงจะมีกำลัง ของคนพิการคนหนึ่ง ที่ผมบอกตัวเอง ทำให้คนปกติมันเห็น ว่าคนพิการน่ะ ก็สู้จนสุดกำลังแล้วล่ะ พูดไปพูดมาจะหมดละ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งล่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้ผมดิน Mar Long Doo ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า